สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Toyota Prado นะฮะคันนี้มาไกลจากจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ มีปัญหาเรื่องกลิ่นท่อเสียเหม็นนะฮะเข้ารถแต่คันนี้ไฟไม่โชว์นะครับ เพราะว่า cat ของเจ้าคันนี้นะฮะซ่อนไว้อยู่ที่จุดข้างหลังของเซ็นเซอร์เอ้ยข้างหน้าเซ็นเซอร์นะครับ ทีนี้เราก็เลยติดตั้ง cat มาตรฐาน Euro 4 2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งเข้าที่คอตำแหน่งช่วงนี้นะครับ เท่านี้นะครับ เรื่องกลิ่นไอเสียก็หายเหม็นแล้วนะฮะทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้องห่วงพาโดกันเนี้ย cat เดิมของมันทั้งใหญ่และก็ยาวนะครับ ฉะนั้นเลยต้องติดตั้ง cat เข้าไปใหม่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ อย่าลืมนะฮะรถเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่อง ไฟโชว์เร่งไม่ออก แล้วก็ กลิ่นท่อไอเสียเหม็นเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแคตตาไลติกเนี่ยทางร้านอาร์ทอซิ่งอ่ะแก้ไขให้ได้สบายมากนะครับ อย่าลืมนะฮะผมเคยเจอ cat ที่เสียเร็วที่สุดก็คือ 80,000 กิโล แล้วก็ จะเริ่มไล่ไปแล้วก็สัก150,000บางคันก็180,000บางคันก็200,000 peak สุดๆเลยนะฮะ300,000ที่มาตันก็มีอยู่ที่การใช้งานอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์อยู่น้ำมันที่ใช้อยู่กับลักษณะการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วย ผมเคยเจอนะอันนี้เล่าให้ฟังคันหนึ่งเป็นรถเอาติดผู้หญิงใช้นะครับวิ่งประมาณ130,000 cat ทะลุผู้หญิงขับแล้วผมถามว่าการขับขี่เป็นยังไงเขาบอกว่า เขาจะขับรถเร็วนะฮะ แล้วก็เหยียบแบบไม่ค่อยพักเครื่องอ่ะส่วนใหญ่จะ kick down เหยียบรถหนักๆแล้วก็ มาถึงก็ไม่ดับเครื่องเลยนะฮะเวลาจอดจะดับเครื่องเลยเนี่ย ดูดิแม้กระทั่งเป็นผู้หญิงขับ130,000 กิโล cat ก็แตกแล้วทะลุไม่ได้อันนี้เคสที่เคยเจอนะแต่ถ้ารถของเพื่อนๆนะฮะมีปัญหาเรื่อง cat ตันไงก็ลองโทรมาหาทอซิ่งก่อนเดี๋ยวเราได้คุยอาการกันครับขอบคุณครับ